ไม่อยากเป็นเบาหวานให้กินผักสามชนิดนี้ ผักใบเขียวเนี่ยมันจะมีประโยชน์ทุกตัวเลยนะ แต่อยู่ที่ว่าเราจะทานยังไงนะคะผักสามชนิดเนี่ยข้อแรกเลยนะก็กระเจี๊ยบเขียว เวลาเราเลือกทานเราให้เลือกฝักอ่อนๆนะคะ แก่แล้วอ่ะมันจะเหนียว เพราะกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยมันมีกากใยไฟเบอร์ที่เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วตัวนั้นแหละค่ะจะช่วยลดน้ำตาลของเรา แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลของเรา คนที่เป็นกรดไหลย้อน หรือคนที่เป็นโรคกระเพาะอ่ะตัวน้ำเมือกของเขาเนี่ยมันจะช่วยเคลือบตัวกระเพาะลำไส้ของเราด้วย ข้อสองนี่ก็บรอกโคลีเนี่ยมันต้านการอักเสบนะคะช่วยลดความดันของเราด้วย แล้วก็ต้านมะเร็งด้วยนะคะทำให้ชะลอวัยด้วยนะคะข้อสามนี่ก็ใบชะพูใบเสียถ้าเราเคี้ยวไปใบใบใบเดี่ยวๆนะมันก็ยังทานง่ายแล้วมันจะกินมันจะมีกลิ่นเขียวๆก็ไม่มีสำหรับคนที่ไม่ชอบทานผัก ก็จะทานได้ง่ายขึ้น เส้นใยอาหารเยอะทำให้ระบบขับถ่ายเราดีสามชนิดนี้ละค่ะ จะมีประโยชน์มากนะคะสำหรับคนที่ไม่อยากเป็นเบาหวาน